หมอจะใช้รูปสัญลักษณ์ที่มีความแตกต่างกันตามสีตามแบบนะคะ แต่เป็นลักษณะของวงกลมเหมือนกัน และก็จะบอกกับคุณว่ามันคือคำทำนายสำหรับคุณในปีนี้ เพราะฉะนั้นตั้งจิตให้เป็นสมาธิเลือกไพ่ของคุณแล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่วงกลมสีเหลืองนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณได้เด็กถือไม้ มันก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละกว่าที่เราจะเติบโตคงต้องผ่านเรื่องราวผ่านประสบการณ์ ความทุกข์ความเศร้า ความสุข ความสมหวังนะคะ เอาเรียกได้ว่าคุณเผชิญมาหมดแล้ว ณ เวลานี้ ณ ปัจจุบันนี้คุณได้ไพ่เจ็ดดาบ คุณสังเกตไหม ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันอาจจะมีเต็นท์กระโจมมีบ้านนะคะ อยู่ดีและมีดาบปักอยู่สองเล่ม อ้าว คุณไม่แคร์แล้ว ฉันไม่แคร์นะคะ ฉันแบกดาบไปอีกห้าเล่มนะคะ จะโดนคมบาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะเจออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันก็เหมือนกับชีวิตคุณนะเวลานี้นะ แม่หมอว่าคุณกำลังจะแสวงหา หรือกำลังจะมีอะไรมาท้าทายความสามารถของคุณอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของความมั่นคง หรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังวางแผนในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะ อยากจะลงทุน อยากจะขยับขยาย มีโปรเจกต์ขึ้นมา คุณอาจจะไม่แคร์นะคะ ไม่ว่าใครจะวิจารณ์คุณยังไง จะบอก จะห้ามคุณยังไง หรือสภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไง คุณไม่แคร์นะคะ เพราะคุณเชื่อมั่นว่าคุณมีความสามารถมากพอ คุณทำได้และจะทำให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงจากคนรอบข้างไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องใส่ใจ ถ้าจะถามว่าคำทำนายของคุณในปีนี้คืออะไร คุณกำลังจะได้เจอหนทางของคุณ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยคือคุณได้ไพ่ The Lover แต่คุณดูดีๆนะ ผู้ชายกำลังจะเหลือบมองไปดูลูกกุญแจที่อยู่ด้านบนมือเนี่ยถือแม่ถืออะไรก็ไม่รู้ละหัวใจที่ล็อกกุญแจที่ต้องการลูกกุญแจมาไขนะคะก็เหมือนกับชีวิตคุณเนี่ยแหละคุณกำลังจะได้เจอหนทางที่จะมาไข ความต้องการของคุณนั่นก็คือความมั่นคงชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นฝันให้ไกลไปให้ถึงลงมือทำแล้วคุณจะได้เจอกับสิ่งที่คุณ ตั้งเป้าหมายไว้อย่างแน่นอนนะคะไพ่ The Lover เนี่ยมันแสดงได้ถึงความสุขความสมหวังแต่กว่าที่เราจะได้ไปถึงความสุขความสมหวังเนี่ยมันก็ต้องลงมือทำนะคว้ากุญแจคว้าความฝันของคุณทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาแล้วเอามาไขปริศนาแห่งชีวิตของคุณ ธุรกิจการงานความมั่นคงสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ มันจะเป็นของคุณนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมองในเรื่องของความรักแต่ถ้าแม่หมอทำนายนะแม่หมอมองว่าคุณกำลังโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ใจความรักด้วยก็แล้วกัน ไพ่ใบที่สองหรือสีม่วงนะดูให้มันเป็นสีม่วงก็แล้วกันคุณได้ไพ่ตำแหน่งอดีตเนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวสิบถ้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างหรือทุกสิ่งทุกการกระทำเป้าหมายในความคิดของคุณเนี่ย คุณคาดหวังว่าให้ครอบครัวของคุณเนี่ยเพียบพร้อมมีความสุขนะคะด้านความสุขอ่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อ่าคนรักบุตรหลานนะคือมันจะต้องมีความมั่นคงบ้านรถที่ดินทรัพย์สินคือต้องเพียบพร้อมนั่นคือสิ่งที่คุณคาดคิดและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณมักเสียสละและทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของคุณณปัจจุบันเนี่ยคุณได้ไพ่แปดถ้วยแปดถ้วยมันเป็นเรื่องราวของอารมณ์มันอาจจะด้วยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งปัญหาเรื่อง ที่เกี่ยวกับคนอื่นอะนะแต่คุณจัดการได้ดีหมดโดยเฉพาะกับครอบครัวอีกแล้วนะเกี่ยวกับครอบครัวคุณจัดการได้ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์ได้เก่งสติปัญญาคุณดี คุณเป็นคนไม่ประมาทกับชีวิตแต่ว่าแปดถ้วยมันเป็นเรื่องของความเครียดความวิตกมันเป็นเรื่องของอารมณ์ มันอาจจะเกิดจากที่ว่านะคะบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นตามที่คุณได้คาดคิดตามที่คุณได้วางแผนไว้นะคะมันทำให้คุณมีความเครียดความวิตกอันนี้ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าถามว่าคำทำนายของคุณในปีนี้มันคืออะไรแม่หมอจะมองจะบอกอย่างนี้ว่าเงินคือคำตอบเงิน คือการแก้ไขปัญหาของคุณได้ทุกสิ่งไอ้ที่ทุกข์ไอ้ที่เครียดอยู่ถ้ามีเงินเข้ามาแหมมันจะสดชื่นนะคะเพราะคุณเองเนี่ยหวังในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความเป็นปึกแผ่นในเรื่องของครอบครัวพอสมควรเพราะฉะนั้นปีนี้คุณอาจจะได้เจอหนทางในการลงทุนในการสร้างความร่ำรวยให้กับตนเองไพ่ใบสุดท้ายแปดเหรียญแปดเหรียญมันมันเป็นเรื่องของการลงทุนได้นะ คุณอาจจะมองแล้วว่าเฮ้ยมันอาจเป็นไปได้รายได้อาจจะมากขึ้นมันอาจจะทำให้คุณมีฐานะมีการเงินที่ดีขึ้นแต่แม่หมอจะบอกอย่างนี้ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำอะไรกับใครต่อให้คุณสนิทมากแค่ไหน คิดวิเคราะห์รอบคอบเป็นสิ่งสำคัญอย่างน้อยคุณจะได้ไม่สูญเสียมิตรภาพไป การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะระมัดระวังให้ดีแต่ความร่ำรวยของคุณเป็นไปได้อย่าใจร้อนคิดให้มากแล้วหนทางความสำเร็จที่คุณคาดหวังเงินมันก็จะเข้ามาแบบปลอดภัยนะจ๊ะ ที่สามนะคะหรือสีฟ้านะ ไพ่ตำแหน่งในอดีตของคุณคุณได้ห้าเหรียญห้าเหรียญเนี่ยถ้าดูจากในรูปแล้วก็ดูแบบโอ้โหไม่มีจะกินสักเท่าไหร่หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะหมายถึงการ ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะตัวเองเนี่ยอาจจะผ่านช่วงเวลาที่จะต้องคอยประคับประคองคอยช่วยเหลือผู้อื่นทั้งๆที่ ก็ไม่อยากจะยุ่งกับใครอยู่แล้วตัวเองก็มีเรื่องราวมีความทุกข์อยู่ในใจแต่มันก็เลี่ยงไม่ได้นะ แล้วลักษณะของคุณอ่ะเป็นคนที่เต็มไปด้วยความรู้นะไพ่บัตรปัจจุบันของคุณเนี่ยคุณได้คิงดาบแปลว่าคุณเป็นคนเก่งเต็มไปด้วยความรอบรู้นะคะแต่อาจจะแสดงออกด้วยความนิ่งความสุขุมดูเหมือนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะแต่มีศักดิ์ศรีตามสไตล์ของคุณไม่ว่าผู้คนการเวลาโลกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไรก็ตาม คุณก็ยังเป็นคุณนะคะคิงดาบนั่งอยู่บนบัลลังก์ถือดาบอยู่นิ่งๆเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณก็ทันคุณก็รับมือได้แต่ใครก็ตามก็ไม่สามารถจะมากำหนดความคิดความต้องการของคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ก็จะถามว่าคำทำนายของคุณในปีนี้มันคืออะไรไพ่ใบสุดท้ายคุณได้ไพ่จักรพรรดิเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่คุณค้นพบในสิ่งที่คุณต้องการคุณอาจต้องการความสงบหรือความสำเร็จใดๆเป้าหมายใดๆในชีวิตมันจะสำเร็จได้ นะคะชีวิตที่คุณเฝ้ารอคอยมันเนิ่นนานมันจะเป็นของคุณแต่อย่างไรก็ดีไม่ว่าคุณอยากจะหลีกหนีต่อผู้คนมากเท่าไหร่ก็ตามปีนี้ยิ่งคุณสำเร็จมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะนำพาผู้คนมาวุ่นวายมาหาคุณมากเท่านั้นนะคะก็มันเป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะคะแต่อาจจะไม่ค่อยสงบเงียบเหมือนดั่งที่ใจคุณต้องการสักเท่าไหร่ ที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะหรือไพ่สีเขียวคุณเห็นไพ่ตำแหน่งในอดีตของคุณไหมเก้าดาบ เก้าดาบเนี่ยแสดงได้เลยในอดีตที่ผ่านมามันเป็นช่วงเวลาที่คุณผ่านเรื่องราวความเครียดความวิตกความอดทนนะคะคือความอดทนเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเองการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวเองหรือแม้กระทั่งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่อาจจะต้องคอยรับผิดชอบต่อคนอื่นต่อสถานการณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยต่อให้คุณรู้สึกว่าเออคุณจัดการปัญหาได้ได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะแต่คุณเองก็ยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคะณเวลานี้เนี่ยมันอาจจะดีกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าเข้มแข็งขึ้นนะคะรู้สึกว่าปัญหาต่างๆมันเบาลงแต่มันก็ไม่เคยทำให้คุณภูมิใจเลยเพราะอะไรรู้ไหมปัญหาของคนอื่นอะที่คุณจะต้องเข้าไปช่วยที่คุณจะต้องไปรับผิดชอบที่คุณจะต้องไปคอยแก้ไขมันไม่เคยจบสิ้นไปสำหรับคุณแต่มันดีกว่าช่วงที่ผ่านมาคำทำนายของคุณในปีนี้ ไพ่ใบสุดท้ายคุณได้สามถ้วยสามถ้วยเนี่ยสื่อถึงการเฉลิมฉลองนะคะการปาร์ตี้ชีวิตของคุณมันมีความสุขได้นะ นะแต่เพียงแต่ว่าคนคุณเนี่ยเป็นคนที่พื้นฐานมันได้เก้าดาบเก้าดาบเป็นคนคิดมากเป็นคนซีเรียสเป็นคนที่ มีอีโก้มีความเชื่อมั่นในแบบฉบับของตัวเองเพราะฉะนั้นต่อให้คนภายนอกมองว่าวันนี้คุณโอเคแล้วถ้าเขาเป็นคุณเนี่ยคุณจะมีความสุขมากงานแบบนี้ชีวิตแบบนี้มีคนรักแบบนี้มีฐานะแบบนี้มีอะไรแบบนี้มันจะมีความสุขมากแต่มันไม่ใช่สำหรับคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่หมอจะเตือนคุณนะ ไม่ใช่ชีวิตคุณปีนี้ไม่ดีชีวิตคุณอ่ะมันโอเค แต่มันอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่ฝันนะคะ อยู่กับสิ่งที่มีอ่าเหมือนบทเพลงเพลงหนึ่งนะอยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝันแล้วทำมันให้ดีที่สุดความสุขจะเป็นอะไรที่คุณไขว่คว้ามาได้โดยง่าย ลองดูนะลองดูลองยอมรับกับมันดูเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันนี้พรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรกับเราบ้าง ชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณลองลองทบทวนดูคุณอาจจะพบกับความสุขที่มันเรียบง่ายและง่ายมากๆเลย ที่ห้านะคะหรือไพ่สีส้มนั่นเอง ไพ่ตำแหน่งอดีตของคุณคุณได้สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าเนี่ยถ้าเรามองกันในแง่บวกมันก็คือความมั่นคงในชีวิตแต่ถ้าเรามองในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองอย่างที่สุดในช่วงเวลาอดีตที่ผ่านมานะฟังให้จบก่อนเพราะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคุณก่อร่างสร้างตัวไม่ได้ตัวของคุณเอง คุณไม่ว่าคุณจะลำบากขนาดไหนนะคะคุณเรียนรู้ลองผิดลองถูกทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองแก้ไขปัญหาด้วยด้วยความคิดด้วยการกระทำของคุณเอง และหลายต่อหลายครั้งด้วยที่ว่าคุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองเนี่ย บางสิ่งบางอย่างแม้กระทั่งเป็นความหวังดีที่มีให้ต่อผู้อื่นก็ตามสุดท้ายมันมักจะลงเอยด้วยผลร้ายตอบแทนกลับมาเสมอเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนที่ไม่สามารถอธิบายในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณกระทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ณเวลานี้ณปัจจุบันนี้คุณได้ไพ่ The World คุณสังเกตไหม อ่าเป็นหญิงสาวที่ล้อมรอบด้วยช่อมะกอก ตามมุมต่างๆก็จะมีหัวคนหัวนกหัว วัวหัวสิงโตนะมันสื่อว่าเหมือนชีวิตของคุณอ่ะ มันกลั่นกรองความคิดประสบการณ์อะไรมาหลายๆต่อหลายอย่างณเวลานี้ณปัจจุบันนี้คุณเปลี่ยนในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของมุมมองคุณรู้สึกว่า ชีวิตของคุณมันอยากจะอิสระอยากจะปลดปล่อยตัวเองนะคะไม่ได้อยากจะยึดติดกับความคิดมั่นยึดมั่นถือมั่นของคุณแล้วคุณเข้าใจโลกคุณเริ่มยอมรับกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะเอาเรียกได้ว่ามีมุมมองมีความเข้าใจโลกแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้น ถ้าจะถามว่าคำทำนายปีนี้สำหรับคุณคืออะไร คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจะมีเหตุ ให้เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านใดก็ตามการเงินการงานหรือแม้กระทั่งมุมมองทัศนคติของคุณชีวิตของคุณจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงจะนำพา เป้าหมายใหม่ๆความสำเร็จอะไรใหม่ๆมาให้คุณเสมอแต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมันก็แน่นอนละมันก็ไม่ได้ใช่ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในศักยภาพความสามารถของคุณให้มากพอคุณสามารถรับมือกับมันได้แล้วคุณจะพบกับหนทางที่คุณต้องการอย่างแน่นอนค่ะ